โบราณท่านไว้แต่ก่อนว่า 10 คนจะหาผู้กล้าได้คนหนึ่ง 100 คนจะหาผู้มีสติปัญญาได้คนหนึ่ง สวัสดีค่ะทุกๆท่าน วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปท่องโลกของนวนิยายจีน ที่มีกลอุบายเล่ห์เหลี่ยมของตัวละครที่ไม่ธรรมดา นั่นก็คือเรื่องสามก๊กนั่นเองค่ะ ในส่วนของประวัติความเป็นมาของเรื่องสามก๊กนั้น เริ่มต้นด้วยรัชกาลที่หนึ่งได้สั่งให้แปลนวนิยายจีน และให้พระยาพระคลังหนแปลพงศาวดารจีน สามก๊กเอี้ยนหงี จนได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดความเรียงนิทาน ลักษณะคำประพันธ์ มีลักษณะคำประพันธ์เป็นประเภทเรียงความร้อยแก้ว ที่แปลจากภาษาจีนเป็นภาษาไทย เรียบเรียงใหม่ให้กระทัดรัด ใช้คำศัพท์ง่าย มีการพรรณนาที่เด่นชัด เรื่องสามก๊กถูกแปลเป็นภาษาไทยโดยพระยาพระคลังหน รับราชการมีบรรดาศักดิ์เป็นหลวงสรวิชิต ต่อมาในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ได้เลื่อนเป็นพระยาพิพัฒน์โกษา และเจ้าพระยาคลัง และได้ถึงแก่อสัญกรรมในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ในส่วนของเรื่องย่อนั้น เรื่องสามก๊กเริ่มจากการปราบโจรโพกผ้าเหลืองในรัชกาลพระเจ้าลิมเต้ สมัยราชวงศ์ฮั่น เล่าปี่ กวนอู เตียวหุย ตามลำดับออกรวบรวมรี้พล ปราบปรามโจรโพกผ้าเหลือง และสามารถปราบขบถสิ้นซาก เล่าปี่จึงได้เป็นเจ้าเมือง โดยมีกวนอูและเตียวหุยเป็นทหารเอก บุคคลสำคัญในขณะนั้นต่างแย่งชิงกันเป็นใหญ่ ทำศึกสงครามกันตลอดเวลา แม้แผ่นดินจะมีกษัตริย์ปกครอง แต่อำนาจต่างๆกลับอยู่ในมือหัวหน้าก๊กต่างๆ คือ โจโฉ ซุนกวน และเล่าปี่ โจโฉเป็นหัวหน้าก๊กที่ชื่อวุยก๊ก เดิมรับราชการเป็นทหาร เคยรบชนะโจรโพกผ้าเหลืองและอาสาปราบตั๋งโต๊ะ มหาอุปราชที่นิสัยไม่ดี แต่ก็ไม่สำเร็จ เมื่อลีโป้ลีโป้ ลูกชายบุญธรรมฆ่าตั๋งโต๊ะ โจโฉได้ปราบพวกพ้องของตั๋งโต๊ะ และปราบหัวเมืองต่างๆมากมาย แล้วก็ชนะเล่าปี่ทุกครั้ง เล่าปี่หัวหน้าจ๊กก๊ก เดิมเป็นคนยากจน มีอาชีพทอเสื้อขาย และมีเชื้อสายราชวงศ์ฮั่น เล่าปี่มีขงเบ้งเป็นที่ปรึกษา โดยขงเบ้งได้ให้คำแนะนำว่าให้เล่าปี่ไปเป็นพันธมิตรกับซุนกวน เจ้าเมืองกังตั๋ง ที่เป็นหัวหน้าก๊กชื่อง่อก๊ก ขงเบ้งฝ่ายเล่าปี่ร่วมกับจิวยี่ฝ่ายซุนกวน คิดกลศึกตีทัพโจโฉให้แตกพ่าย ต่อมาเล่าปี่ได้แตกกับซุนกวน จึงเกิดศึกสามด้าน สามก๊กทำสงครามกันตลอดเวลานานถึง60 ปี ผลัดกันแพ้ ผลัดกันชนะ จนกระทั่งสุมาเจียวอุปราชวุยก๊กปราบจกก๊กได้ และสุมาเอี้ยนปราบง่อก๊กได้ สามก๊กจึงรวมกันกลายเป็นก๊กเดียว สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนสนุกไปกับเรื่องราวของสามก๊ก นิยายเรื่องนี้ยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้ติดตาม ขอให้ทุกคนเพลิดเพลินและได้รับข้อคิดไปกับมันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะ